สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ในช่อง LENG WAN CHANNEL อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มาพูดถึงฉากในเรื่องพระสุธนมโนราอีกแล้วนะครับ นั่นก็คือพิธีชี้ตัวพระธิดามโนรานั่นเองนะครับ วันนี้ทุกคนเห็นไปแล้ว รู้สึกยังไงก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้นะครับ ส่วนเปิดฉากออกมานี่นะครับ เขาทำได้ดีมากเลยนะครับ ที่เป็นพระธิดา 7 คนหน้าเหมือนกันนี่คือทักษะส่วนตัวของทีมงานเขาเลยนะครับโหคือถ่ายทำออกมาได้ดีมากเลยนะครับ ฉากที่พระสุธนไปเลือกชี้ตัวพระธิดามโนรานี่ก็ลุ้นกันมากเลยนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยลุ้นมากนะครับ ว่าจะออกเขาจะนำเสนอยังไงนะครับ ก็ผ่านท่าร่ายรำนะครับก็คือ วันนี้ดูแล้วเราอมยิ้มลุ้นไปด้วยนะครับ พระสุธนก็เข้าไปเลือกทีละคนละคนนะครับ ส่วนพระธิดามโนราตัวจริงนะครับ ที่เราได้เห็นก็จะเป็นแหวนนะครับ ที่พระสุธนจำได้ คือพระธิดาควักออกมาจากเอวนะครับ แล้วก็มาสวมที่นิ้ว คือเราเห็นอย่างนี้แล้วเขานำเสนอมาอย่างนี้เองนะครับ คือพระสุธนจะจำได้จากแหวนนั่นเองนะครับ แล้วก็รำนะครับ แล้วพระธิดามโนราก็จะเข้าไปรำกับพระสุธนนะครับ คือฉากด้วยดนตรีมันเองด้วยนะครับ จะทำให้เราลุ้นเลยนะครับ ใครที่คิดเห็นยังไงก็ลองมาคุยกันใต้คลิปนี้ได้นะครับพรุ่งนี้ก็จบแล้วนะครับพรุ่งนี้อย่าลืมดูตอนอวสานด้วยนะครับ ฉากนี้นะครับที่เข้ามาลำด้วยกันเนี่ยคือ เราก็รู้สึกเหมือนหลุดเข้าไปในนั้นจริงๆเลยนะครับ ยิ่งฉากที่พระสุธนนะครับ ดึงพระธิดามโนรามารำแล้วก็เห็นแหวนด้วยนะครับ คือพระสุธนก็ฟันฝ่าอุปสรรคมาเยอะแยะเหมือนกันนะครับ กว่าที่จะได้มาเจอกับพระธิดามโนรานะครับ ตั้งแต่เป็นรจเสนเมรีแล้ว มาชาตินี้เขาก็จะได้มาสมหวังกันนะครับ นี่นะครับ คือฉากนี้มโนราถึงกับร้องไห้ออกมาเลยนะครับ คือพระสุธนบอกว่าพี่จำแหวนของมโนราได้นะครับ ก็เมื่อเสร็จแล้วเขาก็ได้อภิเษกกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เขาได้อภิเษกกันถึง2ครั้งนะครับ ที่อุดรปัญจาแล้วก็ที่เขาไกรราชนครไกรราชนะครับ คือพระสุธนก็ได้เปลี่ยนชุดด้วยนะครับ คือพรุ่งนี้ก็ตอนอวสานแล้วนะครับ ก็อย่าลืมดูตอนอวสานด้วยก็แล้วกันนะครับ ผมขอจบคลิปไว้แค่นี้ครับ